สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดธนาธรอัดประยุทธ์หยุดบิดเบือนความผิดพลาดด้วยการอ้างสถาบันกษัตริย์จงรักภักดีเมื่อวันที่ 21 มกราคมที่อาคารไทยซัมมิททาวเวอร์นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าแถลงข่าวกรณีรัฐบาลแจ้งความดำเนินคดีตนเองจากการไลฟ์ในข้อหาทำผิดพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์และประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยระบุว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเข้าใจผิดขอยืนยันว่าเราสนับสนุนให้รัฐบาลมีการเจรจาเรื่องวัคซีนกับบริษัทต่างๆเพื่อให้ประชาชนได้มีใช้อย่างครอบคลุมและรวดเร็วที่สุดเราให้กำลังใจเจ้าหน้าที่สาธารณสุขรวมถึงทุกคนที่ทำหน้าที่นี้ซึ่งเราเองก็เคยนำเสนอให้แนวทางไปแล้วอดีตเพื่อนร่วมงานของตนเองคือสสพรรคก้าวไกลก็มีการนำเสนอเรื่องการจัดหาวัคซีนตั้งแต่ครั้งพรก.กู้เงิน1ล้านล้านบาทเข้าสภาเมื่อต้นปีที่แล้วผู้สื่อข่าวรายงานว่าตอนหนึ่งนายธนาธรได้เปิดคลิปการแถลงข่าวของพลเอกประยุทธ์ในวันที่เป็นประธานการเซ็นจองวัคซีนโควิดโดยท่อนหนึ่งกล่าวว่าในหลวงพระราชทานบริษัทในพระปรมาภิไธยผลิตแจกจ่ายจากนั้นนายธนาธรกล่าวต่อว่าคลิปดังกล่าวเป็นการแถลงข่าวเมื่อกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งคำถามคือการที่ตนเองตั้งคำถามต่อการใช้งบประมาณของรัฐบาลแต่กลับถูกยัดเยียดคดีนั้นเป็นธรรมหรือไม่ใครที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลจะถูกใช้คดีปิดปากไปเรื่อยๆอย่างนี้หรือไม่เราในฐานะคนไทยซึ่งมีส่วนได้ส่วนเสียกับประเทศนี้ต้องหาทางออกร่วมกันว่าตกลงการวิพากษ์วิจารณ์คุณประยุทธ์การวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเป็นการไม่จงรักภักดีคือการเป็นศัตรูกับสถาบันหรืออย่างไรตนคิดว่าสังคมไทยทั้งสังคมต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้ทั้งนี้นายธนาธรยืนยันด้วยว่าการใช้คำว่าพระราชทานนั้นตนเองไม่ได้เป็นคนเริ่มหากแต่มีคนใช้คำนี้ก่อนซึ่งสื่อมวลชนสามารถไปย้อนค้นดูได้เพราะถ้าปล่อยให้เป็นเรื่องเอกชนไปก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ